ทิวกับมายเซมากะเตะจะมาตำส้มตำให้
เราชิมครับ
30 เม็ด
แค่ใส่ถั่วก็ขาดแล้ว
อันนี้แล้วอันนี้แล้ว เฮ้ยอร่อยอร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
กินไม่ได้เลย
เฮ้ย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็พบกับna&man chanel
คือวันนี้นะครับนัททิวกับมายเซมากะเตะจะมาตำส้มตำให้
เราชิมครับ ว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน
และจะกินได้ไหม
กินได้ไหมวะ
เราต้องมาดูกันเลยครับวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคุณดูนะ
นี่เลยส่วนสำคัญครับว้าว
มะละกอละหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็น
ฝักยาวถั่วครับ
ถั่วฝักยาวไม่ใช่เหรอ
ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะครับผม
มะนาวมะเขือเทศ
พริก
ขนมจีน
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพริก
พริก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 พรัิกนะครับผม
พริกคร บแต่วันนี้เราจะใช้เป็นพริกแห้งนะคะทุกคน
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
เครื่องปรุง
รอมะละกอ
อ๋อรอด้วยเหรอ
เครื่องปรุงก็คือน้ำปลาร้า
ใช่ค่ะผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาเท่านั้นเลย
นะครับผมพร้อมกันหรือยัง
พร้อม
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องปอกมะละกอกับสับให้เด็กๆก่อนแค่กลิ่นมะละกอก็หอมแล้วทุกคน
หอมยาง
เนี่ยเขาเรียกว่าคนปอกมะละกอไม่เป็น
มันกินเนื้อลงไป
ให้ผมช่วยไหมคุณดูนะ
ช่วยอยู่เฉยๆเย้
ช่วยอยู่เฉยๆ
เสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วครับเหลือสับ
น่าภูมิใจนะ
อันนี้คือเปลือกใช่ไหมเราจะต้องทิ้งให้มันเป็นที่
ครับ
ใจแล้วบ้าง
เฮ้ย
สวนปู่สวนตาสวนย่าสวนยายครับ
แน่หนูมีคำคม
เฮ้ย
เอามีคำคมอีกแหละ
แน่หนูมีคำคม
คำคมอะไรครับ
มะละกอยังปอกเปลือกแล้วทำไมเธอไม่ปลอบใจเราบ้าง
มันทำไมมันชอบดูดแบบนี้วะ ขอคำคมไอ้ไม้มีคำคมมาใช่ไหม
น้ำดื่มยังเต็มแพ็คคนแอคเต็มเลย
เดินคิดว่าส้มตำวันนี้จะกินได้ไหม
ถังน้ำมันยังตั้งแล้วทำไมเธอไม่เห็นมาตั้งในหัวใจเรา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ถึงเราไม่มีรักยิ้มแต่เรารักแล้วไม่ทิ้งนะ
โอ้
เฮ้ยมันจะอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่ที่มือพี่แมน
มันอยู่ที่ลีลาการสับมันต้องมีลีลาในการสับ เอ้ยโห มะละกอจะไม่ได้กินนะเนี่ยโอเคสับไปเลยครับเฮ้ยพี่แมนสับเป็นว่ะ
สับเร็วๆใช่ไหม
ใช่ โอ้ย สับอย่างเดียวก็พอแล้ว
สับแบบนี้ทำไมไม่เหนื่อยเลยวะ
โอ้ยจะได้ตำตอนไหนไม่ถามแล้วเนี่ยเฮ้ยเส้นสวยว่าอุ้ยถ้าแบบนี้เส้นสวยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้ขูดอ่ะมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ระหว่างที่พี่แมนกำลังสับมะละกออยู่นะคะทุกคนพี่อยู่นะอยากจะบอกว่าบรรยากาศวันนี้นะคะเราทำอยู่กันที่นี่เลยท้องทุ่งนานี่มียุงข้าวด้วยทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะคะนี่
เราอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ที่สวยงาม
ไม่เหมือนพี่แมนหรอกที่ธรรมชาติลงโทษแฮ่
มีอะไร
ลีลาหลายเธอมันจะไม่ได้กิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เกือบรับไม่ได้มะละกอเสร็จเรียบร้อยครับ
โอ้เส้นสวยต่อไปก็
แล้วต่อไปเราจะมาหั่นมะเขือเทศไว้ให้เด็กๆเลย
หั่นไว้ให้เลยนะครับโอเคพอ
มะเขือเทศนะครับผมทุกๆคนอาจจะไม่เชื่อไม่เคยกินและไม่ชอบกินคือมันมีประโยชน์กินแล้วผิวมันจะดีนะ
ใช่ ลองกินดูลองกินดู
คือกินแล้วผิวดีจริงนะหัวนะ
ใช่ใช่ นี่เห็นไหมกินแล้วเนี่ย
ก็เหมือนเดิมน่ะ
นี่
โอ้ผิวดีว่ะไม้กันนะทิวใครจะตำก่อน
อันแรก
มาขอยืมเขียงหน่อย
พี่หนุ่มนะที่ว่าไปตามก่อน
เอ้ยคนอะไรหั่นมะนาวไม่เป็นมานี่ไม่เคยหั่นแบบนี้เลยนะ
ทำไมคุณต้องพูดกับผมแบบนี้คุณหนูนะ ผมเสียใจว่ะ
เขาหั่นอย่างนี้
เขาหั่นยังไงอะ
นี่
อ๋อ
เขาหั่นเป็นซี่อย่างนี้
แล้วมันแตกต่างกันตรงไหนวะมันหั่นมันเนี่ยมันก็เห็นเหมือนกันไหมมันบีบได้ไหม
เปิด มันไม่เอาเขาไม่เอาเม็ดมัน
เอาเม็ดออก
มันบีบได้ปะก็เรากินไปเราจะได้ไปปลูกไปในท้องไงไม่มันจะได้งอกในท้องเราจะได้มีผลผลิตอยู่ในท้องเวลานั้นเราก็จะได้แบบไม่ต้องไปหาซื้อยากอย่างเงี้ย
มันจะออกทางจมูก
โอเคค่ะนัททิวจะเป็นคนเริ่มตำก่อนนัททิว
ครับ
คิดว่าจะอร่อยไหม
อร่อย
พร้อมไหม
พร้อม
ขอแบบแซ่บๆเลยนะ
โอเค
มาค่ะทุกคนเริ่มที่นัททิวจัดไป
อย่างแรกเลยนะทิวต้องใส่อะไรก่อน
ใส่พริก
นี่เราต้องใส่กี่เม็ดวะ
สี่เพราะมะละกอมันน้อย
มันจะไม่แซ่บปะดิ
ไม่มะละกอมันน้อยไง
มันมีถั่วด้วยคือพ่อจะบอกเลยว่า
อ๋อ เราก็ต้องใส่10 เม็ดไปเลย
มันก็ยังไม่แซ่บอีกอะทิว
มันจะเยอะเกินไปเอ้ยใส่หมดถุงไม่ได้
ส้มตำจะให้อร่อยมันจะต้องรสเด็ด
โอเค
ไปเลย30 เม็ด 1 เม็ด 2 3
ตอนนี้แดดออกแล้ว ไม่แหลกจักนิด
พี่แมนจะบอกนะครับโค้ดว่าเด็กๆตำก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าพี่แมนตำนะมันเป็นจังหวะของมันอย่างดีเลย มันจะตำแบบตืดตืดตืด ให้พ่อใช้
ใส่เครื่องปรุงเลย
เครื่องปรุงเลยครับเคยตำส้มตำปะ
หนูลืมสูตรอ่ะ
โอเคนะผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ดูถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วย
ใช่
ไปทิวใส่ไปเลยตำยังไงก็ได้ยังไงมันก็เป็นส้มตำอยู่แล้วแหละ
ใส่ปลาร้าก่อนไหมวะ
ใส่อะไรก่อนก็ได้ไปเลยเวลาไม่เคยคอยท่านาทีไม่เคยคอยใครนะนาทีตอนนี้เวลาก็เดินไปเรื่อยๆแล้ว
ให้เวลานะเราจับเวลาแค่3 นาทีเท่านั้นนะ โอเคโอ้โหน้ำตาลนั่นหวานนะ โอ้โห โอเค
เฮ้ยไอ้ไม้มาดูสูตรอีกแล้วไม่ได้ไอ้ก็ลมดีว่ะ
อันนี้
มันรอตำไงมันรอตำส้มไง
ต่อไปเราก็จะใส่อะไรนะทิวบอกเข้าไป
รสดี
เฮ้ย ผงชูรส
ผงชูรสจ้า
หรือเขาเรียกผงนัว
ผงชูรสผงชูรสโอ้โห
เอาจริงดิ
แต่ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะพี่แมน
มันร่วงไหม
ใส่ไปเลยแล้วแต่เราชอบ
ใส่แล้วมันร่วงไหม
อะไรล่วง
ผมอ่ะมันจะร่วงปะ
ไม่ล่วงหรอกให้มันล่วงไปเถอะมันจะได้
ไม่ของผมไม่เท่าไหร่ของนัททิวมันจะร่วงเกินก่อนวัยไง
งอกใหม่ น้ำปลาร้านัวๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวช้อน
อ๋อต้องใส่ซอสด้วยต้องใส่ซอสด้วยนะครับทุกคนซอส
นี่ไง
เอ
โอ้
ยเอามาแล้ว
พอดีแล้วพอดีแล้วใส่ไปเลยจะกินได้ไหมวันนี้
เอ้ยใส่เยอะอร่อยเยอะขั้นตอนต่อไปใส่อะไรนะทิว
มะนาวครับ อือหือ นัวๆเลย
เค็มๆ คำคมบาดใจกางเกงในบาดก้น
ส้มตำที่ว่าเด็ด ยังไม่เผ็ด
ยังไม่เด็ดเท่าที่เธอรัก
เท่าผม ใส่เอววิชามันไม่เอาอ่ะดูดิส้มตำที่ว่าเด็ดยังสู้เอวผมที่เคล็ดไม่ได้เลยครับคุณ
เอวหนุ่มไม่เครียด
เราต่อไปใส่อะไรครับคิดดีๆคิดดีๆ
ลูกจะใส่อะไรก็ให้ใส่ไปเจ้าของอ่ะไม่ต้องวุ่นวายเลย
โอเคใส่ไป
โอเค ก็แล้วแต่อันนี้ก็คือวางไว้ให้ไงก็แล้วแต่ว่าเราอยากใส่หรือไม่ใส่
ถ้าเกิดทัทิวไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่
มาเดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับ
ขาดอะไรก็ใส่เพิ่มไปได้เลยนะ
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วเอาเทใส่เลยครับ โอเค โอเคนี่ของนัททิว
ขนมจีนมาจะตบแต่ง มันเป็นวงกลมใช่ไหมฮะนี่
แล้วเขาจะทำอะไรล่ะครับทุกคนเขาจะตกแต่งขนมจีนที่สวยงามอยู่เขาทำมาฉีกเป็นเส้นเป็นสายแล้วเขาก็ เฮ้ย ส้มตำภูเขาไฟนี่ว่าทุกคนเมนูนี้ชื่อว่า
ส้มตำภูเขาไฟครับ
โอ้โห ส้มตำภูเขาไฟดูหน้าตาครับทุกคน
นี่ของนัททิวเสร็จแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ถึงตาของไม้แล้วบ้างมาจัดการเลย
อันดับแรกเราก็ต้องใส่ถั่วก่อนนะเพื่อ
เหรอ
ไม่ตำให้มันละเอียดก่อนไงก่อนที่เราจะ
อ๋อของไม้ใส่ถั่วก่อนนะ
เฮ้ยมันใช่เหรอเขาไม่ตำพริกก่อนเหรอวะ
ก็แล้วแต่สูตร
เอ้ย ยังไงก็เป็นส้มตำอยู่แล้วเอาไปเลยไม้ยังไงก็ได้
พ่อแมนอยากขัดพ่อแมนอยากขัดเอ้าสรุปมันใส่พริกก่อน
ไม่มันไม่ได้เราเชื่อไงเขาไม่ได้เจอติดนะครับ
อ่า
ว้าว แค่ใส่ถั่วก็ขาดแล้วอ่ะ แล้วยังไงต่อ
ต่อไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนเลย
อ่ะ โอเคอันนี้จะเป็นผงชูรส ใช่ไหมวะใช่ผงชูรส โอ้โห ไอ้ไม้อุ้ยหกหมดเลย
อร่อยความแซ่บ
หกหมดเลยอันนี้น้ำตาล
ตา ปลาร้า
โอ้ยลีลาว่ะลีลาว่ะลีลาว่ะ ไม่เกี่ยว
แบบนี้มันแกล้งกันนะเว้ย
คือผม
ไม่เลยไม่
ไม่ใส่ไปแล้วไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยมันกินไม่ได้เลย
คือ ทุกคนครับพี่แมนอยากจะบอกว่ามันช้ากว่ามันจะได้คือมันโอ้โห signature คือมันไม่ได้จริงมันจะเอ้ยคุณใส่ที่ทำไม
มันไม่ได้มันเค็มเกินไป
ก็ยังไงก็ต้องกินไง
ไม่ได้เราชิมไงเราเป็นคนชิม
โอเคครับสรุปคือพี่แมนต้องขอโทษด้วยเขาเทของพี่แมนทิ้งหมดแล้วคือเขาไม่เอาแล้วครับโอเคตำใหม่เอาไปเลย นี่คือการตำใหม่
น้ำปลาร้าครับไม้โอ้ต้นทางดีๆนะ
พี่แมนสาดใส่พี่แมน
<laughs> คือยังไม่ทำอะไรแค่จะขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆคืออยากดูไงว่าใส่ไปเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม้ระวังนะ
นี่หนึ่งช้อนก่อนแล้วก็
โอ้โห กลิ่นหอมมาก
น้ำปลาร้าตาคุณหนูนานะครับอันนี้
ใครสนใจก็ปีหน้านะคะต่อไปใส่อะไรครับ
เดี๋ยวเราใส่มะนาวแต่ว่าเราต้องคน
อ๋อเราต้องคนก่อน
ค่ะมะนาว
บีบจ้ามะนาวลงไป ของนัททิวมันใส่ไปทั้งเปลือกเลยใช่ไหมแมน
ใช่เขาใส่ไปทั้งเปลือกเลย
แต่ไม้อ๋อมันไม่บีบอ่ะ
มันจะเป็น signature ของทางร้าน
อ๋อ signature ด้วย
มันคืออะไร signature อยากรู้
ก็เอาย้อนเข้าปากเลยทัว
ไม่เยอะเข้าปากจังนิดอ่ะ เขามีแต่ใส่มะละกอแล้วชิมน้อยนี่ชิมน้ำก่อนใส่เส้นครับ
มาทิว
ใส่เส้นครับ
เจอเนี่ย
เอาเฮ้ยเขาใส่เส้นอยู่เฮ้ย
เพราะว่านะ
เฮ้ยเขาใส่เส้นแล้ว
พี่ไม้ลืมใส่น้ำปลา เราจะต้องให้พี่ไม้ใส่น้ำปลาป่ะ
ใช่
โอเค
พี่ไม้ลืมใส่
ทำอะไรเหรอครับ
พี่ไม้ลืมใส่อะไรไหม
ไม่รู้ทำไมเธอตามไปเลย
ไม้ลืมใส่อะไรไหมอะไรลืม
ทิว
น้ำปลาเขาไม่ใส่อยู่แล้วเป็น signature ของทางร้านจริงๆ
โอ้พี่ไม้ได้ดูร้านเดียวอ่ะ
มันจะต้องใส่นะน้ำปลาเอามาทำไม
มา
แต่ใส่มันเค็มไม่งั้นมันจะเค็ม
อ่ะ
เข้ากันยัง เอาจานมา
เอาน้ำจิ้มใส่เข้าไป
ไม่ทัน ไม่ทัน
คือแกล้งอะไรไม่ได้เลยคืออยากจะบอกว่าพี่แมนแกล้งอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน
นี่ นี่ไง
ดูหน้าตาหนูก็พี่ไม้แต่รสชาติไม่รู้
เฮ้ย ได้นะแต่ว่ามันเกือบคว่ำน้ำโคกนะเมื่อกี้เนี่ย
ทำสะอาดเกินถ้าเกิดเป็นพี่แมนนะพี่แมนใช้มือจับแล้วนะคือคนไหนตามก่อนเสียเปรียบแล้วนะทิวนะ
เยี่ยม คุณเลือกเองใช่ไม่ได้
นี่ค่ะของไม้เสร็จแล้ว
อุ้ยน่ากินมาก
โอเค
นี่ครับของนัททิวแห้งแล้ว และแล้วส้มตำทั้งสองชามก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยระหว่างของนัททิวกับของพี่หมายว่าหน้าตาของใครจะดูดีกว่ากัน
น่ากินทั้งสองอันนะ
คะแนนเต็ม10 นะครับผมจานที่1จานที่2
ให้คะแนนของใครเยอะกว่ากัน
กด1กด2มาครับถ้าเกิดว่าให้คะแนนของนัททิวกด1มาถ้าเกิดให้ของพี่หมายกด2มาหน้าตานะแต่ว่าเรื่องรสชาติเดี๋ยวพี่แมนจะมาชิมกับเด็กๆกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งกับพี่หนูนาด้วยพร้อมหรือยังพร้อมที่จะ
ได้
อ่ะ
ให้ทุกคนชิมหรือยัง
ผมแล้ว
มั่นใจไหมหมาย
มั่นใจ
มั่นใจไหมนัททิว
มั่นใจ
โอเคครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วมาอิวเริ่มเลย
โอเคชิมเลยครับอิว ชิมแล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวจะถาม
อันนี้ของใครอิวรู้ป่ะ ไม่รู้ นะครับนี่ก็เป็นน้องอิวนะครับผม
ต่อไปชามที่สองครับ
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มดา
ฮะ
น้ำจิ้มดา
กินแต่ไม่ได้
หั่นดิหั่น
อ่ะ
อ่ะ
อิว
รู้หรือยังว่าของใครอร่อย
บอกเลยชามที่หนึ่งหรือชามที่สองอร่อย
ชามไหนอร่อย
อันนี้พูดจริง
ฝั่งไหนอ่ะ
เอ้ย
ฟังพี่ทิว
ชามไหนอร่อยกว่า
โอเค
ชามนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมชามนี้1คะแนน
1-0 ครับ
เฮ้ยเดิน
กรรมการมาแล้วครับ ไม่ใช่เขาไม่บอกว่าชามไหนเป็นของใคร
เติ้ลมันผิดไหมอ่ะ
โอเคชิมอีกชามนึงชิมอีกชามนึง
หนาว
ตามไหน
ชามไหนอร่อยครับชี้เลยอ้าว
ตอนนี้นะครับผมคะแนนก็คือ1-1สูสีกันมาก
ตาพี่แมนชิมแล้วนะครับ
และตอนนี้นะครับผมคือจะตัดสินให้เป็นเอกฉันท์เลยก็คือแบบว่าเกมการแข่งขันไม่มีพ่อไม่มีลูกไม่มีน้องไม่มีหลานคุณคือคุณไมค์เซมากาเตะส่วนนี้คือคุณนัททิวนะครับ
ฮาวดิงดอง
แล้วนี่คือกรรมการแมนมาเดี๋ยวจะชิมให้ดูหน้าตามันดูแห้งๆไงไม่รู้
อะไรปล่อยลง
มีความ เก็บไว้ในใจก่อนแป๊บนึง น่าจะแซ่บน่าดูอันนี้
และ เขาถึง signature เลย
เป็นไง อุ้ยอุ้ยลอยไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ได้ความสด แต่อันเนี้ยอร่อยนะแต่ว่าเหมือนมันนานเหมือนมันจะเริ่มเซ็งแล้วแต่ถามว่าคะแนนนะครับความอร่อยคือพี่แมนให้เท่ากันเลยแต่ถ้าเกิดว่าตำพร้อมกันเดี๋ยวชิมพร้อมกันพี่แมนให้ชามนี้
อ้าว 2-1ครับ
ให้ชามนี้ ของนัททิวแต่ของไอ้น้องไม้ก็มันมีความจืดๆไปนิด
2-1 แล้ว
มีความเผ็ดไปหน่อย
แสดงว่า ผงชูรสจะไม่เข้าแล้วนะ
น้ำปลาร้าที่เทให้ครั้งแรกอะมันพอดีแล้วเราไม่น่าเอาทิ้งแต่อันนี้คือก็ยังจืดยังไม่ถึงพริกถึงขิงแต่ถามว่าแซ่บกว่านี้นิดนึง
สรุปคะแนนตอนนี้ 2-1 ครับนัททิว2ไม้1มาตามแม่นาชิมบ้างเดี๋ยวแม่นาเป็นผู้ตัดสินคะแนนสุดท้ายฮ่าเอาความจริงเลยนะไม่เข้าข้างใคร
แต่แม่อยากกินอ่ะ
อันนี้ของนัททิวนะ ได้นะเนี่ย ได้เลย อันนี้เป็นของไม้ แล้วก็เส้นใหญ่มาก
อยากกินแล้ว
ให้อันนี้ ของไม้ยังมีความจืดอยู่นิดนึงเข้าเครื่องกว่าโอเคสรุปให้น้องทิวครับและแล้วส้มตำในวันนี้คนที่ชนะก็คือ
ได้
นัททิวครับ
มาเดี๋ยวจะตำให้กินการตำส้มตำที่ถูกวิธีขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคนพี่แมนจะบอกนะก็คือเราต้องใส่พริกคือคนไหนชอบแซ่บ <coughs> ใส่เยอะๆแล้วเมื่อเราตำพริกเสร็จแล้วนะครับทุกคน
ไม่มา
ใส่เครื่องปรุงไปเลย
ไม่จำ
น้ำตาลช้อนครึ่งนี่จะเป็นสูตรของพี่แมนแล้วก็ผงชูรสผงนัวนะครับผม1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า นะครับผมไม่ต้องตวงไม่ต้องอะไรเรากะดูพอประมาณที่มันจะพอดีนี่เห็นปะแล้วเราก็มา ให้มันคนคนคนให้มันเข้ากันเห็นปะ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  นี่เห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วถามไปนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมล่ะถามไปนั่นแหละ
โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมมะนาว
พวงมะนาว
ใส่ไปเลย มะนาวต้องใส่ไปประมาณสัก2ชิ้นโอเคนะครับผมนี่จะเป็นถั่วพี่แมนจะตำถั่วไม่ถั่วหายไปไหนหมดวะ
ตัวเด็กน้อยกินหมดแล้ว
เห็นมาก
บีเข้าไป บีเข้าไป บีเข้าไปครับ จากนั้นเราก็ ค่อยๆตำเข้าไป จากนั้นพี่แมนจะชิมน้ำเครื่อง
ใส่อะไรต่อ
ใช้มือเลยอิวใช้มือเลย
ปรุงก่อน
โอเค
แบ่งมา
เป็นไง
ได้ไหม
อ่ะฮะ
ขนมจีนครับ
ใส่เข้าไป เราต้องบีแบบนี้ ยัดเข้าไป
ตอนนี้นะครับพี่แมนก็ใส่ขนมจีนนะครับบีเข้าไปนะครับทุกคนหุยน่ากินน่า
ระวัง
หุยน่ากินน่าพี่แมน
เห็นปะ เห็นปะ
น่ากินน่ากิน
เห็นปะ เห็นปะ
โอ้ยนี่ก็ถามจังเลย ซื้อทิ้งได้ไหมคำนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นป้าเห็นป้าเนี่ย
โอเค
อยู่น่ะน้ำเนี่ยอร่อย
เดี๋ยวไปให้ทุกคนชิมกันเลยดีกว่าไม่ยากการตำส้มตำทำให้มันยุ่งยากทำไม เนเจอร์
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห หัวจะปวด
เรียบร้อย
วีน่ากินว่า
เป็นไง น่ากินปะ
วีน่ากินว่ามา นาจะชิมกับเด็กๆมาทุกคนมาชิมด้วยกันพร้อมกันเลย1 2 3
เฮ้ยอร่อยอร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
กินไม่ได้เลย
เฮ้ย คือจะบอกว่าพี่แมนตั้งใจทำมากแล้วคือมันอร่อยแล้วทำไมทุกคนกินแล้วมันเป็นแบบนี้เอ้ยพี่แมนเสียใจมาก ทุกคนอ้วกสิ
นี่หลังไม่ต้องมาตำนะไหนบอกว่าตำเป็นอ่ะโอ้ย
พี่แมนตั้งใจมากเลย พี่แมนเสียใจ เอาความเป็นจริงเลยเอาความเป็นจริง
เละไม่อร่อยเฮ้ย
ไม่อร่อยจริงเนี่ยพ่อ
ขนลุก เฮ้ยขนลุก
ดีเป็นไง
จริงๆเค็มเค็ม
เอ้ยแล้วที่
โคตรเค็มอ่ะโคตรเค็ม
โอ้ไอ้ไม้ไปไหนวะ
ไอ้ไม้ไปอ้วกแตกแล้ว
ไอ้ไม้เอาดีๆไม้อาจจะแกล้งพี่แมนสามคนนั้น ไม้เป็นไง
แบบแค่เห็นตอนพี่แมนหยิบขนมจีนใส่กระอ้วกแล้ว
เฮ้ยมันไม่ได้เลยใช่ไหมไม้
พายไม่ได้เลย
แล้วรสชาติเหรอ
หวานหวาน
โอ้ยไอ้นั่นเค็มไอ้นี่หวานมันเป็นยังไงวะให้ไตเติ้ลตัดสินดีกว่าคือเด็กไม่โกหกแน่นอน
อ้าวไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อในตัวคุณอะ
ไอ้เติ้ลชิม
เติ้ลชิม
มันจะไม่ไหวอยู่แล้วมันตาแดงแล้ว
เติ้ลชิมให้หน่อย
เป็นไงเติ้ล
เอ้ย
เห็นไหมล่ะ
เติ้ล เอ้ย
บอกแล้วบอกแล้วเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กมันไม่โกหกดูดิทุกคนทำเค็มแล้วยังไม่ยอมรับอ่ะโห
เอาไปทิ้งเลย
โห โอ้ทิ้งแล้วทุกคนทิ้งให้หมาด้วย ก็ทำไม่เป็นและอยากทำอ่ะทุกคนก็คิดดูดิโอ้ทุกคนก็ปากเดียวกันนะบอกว่าเค็มแต่ไอ้ไม้มันหวานได้ไงวะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ไม่อร่อยจริงเหรอ
ไม่อร่อย